สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้นะครับขออนุญาตนำทุกท่านมาพบกับเหรียญมหาราชผู้ปลดปล่อยนะครับ นั่นก็คือเหรียญรัชกาลที่ห้า หลังกรมหลวงชุมพรนะครับ วัดโพธิการามปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผม เหรียญนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับลมดำ รุ่นนี้ได้เกจิอาจารย์สายเขาอ้อนะครับร่วมปลุกเสกอาทิเช่น อาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ หลวงพ่อปานวัดเขาอ้อนะ และหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็ได้อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับ รุ่นนี้นะครับตามคำบอกเล่านะครับ ได้ปลุกเสกกันจน เด้งออกจากกระบะเลยนะครับผม และได้มีการลองกันในพิธีด้วยนะครับ ประสบการณ์จะเด่นเรื่อง คงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดมหาอุดนะครับหยุดลูกปืนนะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผม นี่คราวนี้เรามาส่องกันดูนะครับ นี่ด้านหน้านะครับผม นี่ด้านหลังจะเป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผม ซึ่งเป็น พระโอรสของรัชกาลที่ห้านะครับ บางท่านก็ก็เรียกเรียกกันว่าเหรียญพ่อลูกนะครับเหรียญนี้ นี่คราวนี้มาส่องนะครับ ห่วงเดิมนะครับห่วงเดิมก็จะเป็นห่วงมีลักษณะ คล้ายแคปซูลนะครับห่วงเดิม นี่เดี๋ยวผมส่งให้ดูลักษณะห่วงเดิมนะครับ นี่ห่วงเดิมจะมีลักษณะเป็นวงรีนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายแคปซูลนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้า นี่รัชกาลที่ห้าหันข้างนะครับผม ด้านบนจะเขียนว่ามหาราชผู้ปลดปล่อยนะครับผม นี่ บล็อกนี้เป็นบล็อกปอแตกนะครับสังเกตคำว่าปล่อยนะครับ ตรงปอปลาจะมีเส้นแตกแบบนี้นะครับ เป็นบล็อกที่หายากนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวนะครับผม ตัวอักษรนะครับตัวอักษรก็ต้อง มีความคมชัดนะครับ นี่ มีความคมชัดทั้งตัวอักษรแล้วก็ยันนะครับ หลักพื้นเหรียญต้องมีความเรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญ นี่ องค์เสด็จพ่อนะครับเครื่องราชนะครับ มีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ไรผมนี่มีความอ่อนช้อยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ นี่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับมีผิวคล้ำๆด้านหน้าด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังตัวอักษรนะครับ ต้องคมชัดนะครับ นี่ให้ดูที่ตัวอักษรนะครับคมชัด เด้งๆนะครับ ไม่เบลอนะครับตัวอักษรต้องคมๆชัดๆนะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะเขียนพล เรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ในส่วนนี้ก็เขียนที่ระลึกงานยกช่อฟ้า วัดโพธิการามนะครับจังหวัดชุมพร สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผม นี่ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ เครื่องราชนะครับต้องชัดเจน พื้นเหรียญก็ต้องมีความเรียบตึงนะครับ นี่ จุดนี้ก็สำคัญนะครับตรงขอบเนี่ยครับ มีลักษณะเป็นเส้น เป็นเส้นคล้ายๆเส้นรัศมีนะครับวิ่งทั่วอยู่รอบๆรอบๆขอบเหรียญเลยนะครับ จุดนี้เนี่ยถ้าสังเกตเห็นนี่ก็ จุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับผม ก็รอยหูปิ้นนะครับจะต้องมี เนื้อปิ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบข้างนะครับนี่ ดูขอบข้างเป็นขอบขอบปั๊มนะครับ ปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่เห็นรอยฉีกขาดตรงครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ นี่กลับด้านดูนะครับ นี่กินครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ในส่วนด้านข้างเหรียญนะครับ นี่เหรียญฝั่งรัชกาลที่ห้านะครับ นี่ฝั่งกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ ด้วยประสบการณ์นะครับที่มีให้เห็นกันมาโดยตลอดนะครับ ประกอบกับสร้างน้อยหายากนะครับ สวยๆนะครับ ราคาเล่นหากันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นสำคัญนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วจะนำเสนอพระเครื่องดังๆของจังหวัดชุมพรมาให้รับชมกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ